คลิปในวันนี้นะครับเราจะมาทำลิงก์นะครับผมเป็นลิงก์ที่มีไฟล์แนบไปด้วยนะครับ เวลาที่เราส่งไปหาใครนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ทางเฟซทางไลน์นะครับ เมื่อเราส่งไปหาเขาแล้วเนี่ยเขากดลิงก์ก็จะสามารถดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะส่งไฟล์ส่งรูปภาพหรือส่งวิดีโอก็ตามแต่นะครับผมสามารถทำได้ง่าย ๆนะครับผม อันนี้ผมลองทดสอบในการส่งผ่านไลน์นะครับผมแล้วกดที่ลิงก์นะครับ มันก็จะได้รูปหรือไฟล์ที่เราส่งไปเลยนะครับ คนที่ได้รับลิงก์นี้เนี่ยก็สามารถที่จะดาวน์โหลดได้ทันทีเลยนะครับ ดาวน์โหลดแล้วนะครับ ผมก็จะได้ไฟล์มาแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะส่ง รูปภาพวิดีโอหรือแม้แต่ไฟล์อะไรนะครับ ส่งให้คนอื่นนะครับ ก็สามารถใช้วิธีนี้ได้นะครับ ส่งแค่ลิงก์ไปให้เขานะครับเขาก็จะ สามารถกดดาวน์โหลดได้เลยนะครับผม วิธีการทำยังไงนะครับ ผมใช้อะไรในการทำนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวเราไปดูวิธีกันเลยครับ รู้มากออนไลน์สวัสดีครับ การส่งไฟล์นะครับ นอกจากจะใช้โปรแกรมดีๆ หรือว่าเว็บไซต์ดีๆ อย่าง Send Anywhere แล้วนะครับ มันมีวิธีการส่งอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คือผ่าน Google Drive นะครับ ไอตัว Send Anywhere เนี่ยที่เราส่งไปนะครับอันนี้ผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับ มันต้องรอให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยกดรหัสยืนยันด้วยนะครับ ถึงจะส่งได้นะครับ แต่นี้เราจะทำเป็นไฟล์เลยเป็นลิงก์เลยนะครับ ส่งไปในโพสต์ในแชร์ Facebook หรืออะไรก็ตามแต่นะครับ คนสามารถจะโหลดของเราได้ทันทีนะครับ โดยที่เราไม่ต้องกดยืนยันอะไรเลยนะครับ แค่มีลิงก์ก็สามารถโหลดได้นะครับ ขั้นตอนนะครับผมเราเข้าไปที่ Google Chrome นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เข้าไปตรงที่ Drive นะครับ ตรงนี้นะครับ มาหน้าแรกของ Google Chrome นะครับ แล้วก็มาตรง Drive ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆก็จะได้Drive ตรงนี้มานะครับ เราสามารถใช้เก็บข้อมูลตรงนี้ได้นะครับ ไปเปิดคอมที่ไหนก็จะสามารถ โหลดไฟล์ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้คือ เหมือนแฟลชไดรฟ์ออนไลน์ดีๆนี่เองนะครับ ในการเก็บข้อมูลของเราตรงนี้นะครับ เขาจะมีมาให้เราใช้ประมาณ 15 จิกนะครับผม อันนี้เดี๋ยวผมจะสร้างลิงก์ให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ ก็เลยนะครับ เพื่อไม่ให้งงนะครับ ผมจะสร้างใหม่แล้วกันนะครับ ให้กดสร้างใหม่ตรงนี้นะครับ กดเป็นโฟลเดอร์ใหม่แล้วกันครับ อันนี้ผมไว้สำหรับส่งไฟล์นะครับ กดสร้างครับ โอเคครับ เราคลิกเข้าไปในตรงที่ไว้สำหรับส่งไฟล์ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นเราเอาไฟล์มาใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ไฟล์ที่เราต้องการจะเอาไว้นะครับ กดคลิกขวานะครับ กดอัปโหลดไฟล์นะครับ เป็นเอกสารก็ได้ชีตอะไรก็ได้ได้หมดนะครับ พวกนี้ก็อะไรสามารถใส่ได้ก็ได้นะครับผม อันนี้ผมอัปโหลดเป็นไฟล์แล้วกันครับ ผมจะเอารูปไปแทนนะครับ อันนี้เมื่อกี้ผมใช้รูปนี้ไปนะครับ เดี๋ยวขอ รูป นักฟุตบอลแล้วกันครับ เป็นแฮมแล้วกัน รูปนี้นะครับ หลังจากนั้นเพื่อนๆให้กดตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรงจุดตรงนี้นะครับ แล้วกดแชร์ครับ กดคัดลอกลิงก์นะครับผม คัดลอกลิงก์แล้วนะครับเขาจะจัดการสิทธิ์การเข้าถึงนะครับ ให้เราคลิกตรงที่จัดการสิทธิ์การเข้าถึงครับ ลิงก์นี้เราจะเอาไปแชร์นะครับผมแล้วก็ จะทำไงเขาได้บ้างนะครับ สามารถส่งหาอีเมลหรือส่งคนรู้จักก็ได้นะครับ แต่ขั้นตอนนี้ผมจะ เอาลิงก์ไปแปะที่ไหนก็ได้ ให้คนสามารถใช้ได้นะครับผมก็ให้จำกัดตรงนี้นะครับ ให้เลือกเป็นทุกคนที่มีลิงก์นะครับ ผู้คนที่มีสิทธิ์อ่านไฟล์นี้หรือเห็นนี้จะสามารถใช้งานได้นะครับผมอย่างนั้นกดเสร็จสิ้นครับ คราวนี้เดี๋ยวไปลองโยนไฟล์กันดูนะครับ โยนไม่เฉยนะครับ กด Ctrl V วางครับ นะครับเพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดได้เลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะลอง ถ้าไม่ใช่เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เนี่ยไว้ใต้คลิปนี้แล้วกันนะครับ แล้วเพื่อนๆลองกดโหลดดูว่าโหลดได้ไหมนะครับ ขั้นตอนทำก็ง่ายๆแค่นี้เลยครับ กด โฟลเดอร์ของเรามากดสร้างใหม่ขึ้นมานะครับ หรือเอาตรงนี้ก็ได้นะครับว่าสำหรับแชร์ไฟล์นะครับ กดอัปโหลดไฟล์นะครับอัปโหลดรูปวิดีโออะไรก็ได้นะครับอันนี้ผมเอาวิดีโออีกสคริปต์แล้วกันนะครับ เป็น YouTube Short แล้วกันนะครับ อันนี้ล่าสุด รอโหลดสักครู่นะครับ อันนี้ผมเก็บไฟล์ไว้เยอะพอสมควรนะใกล้จะเต็มแล้วต้องคัดทิ้งบ้างครับ หลังจากนั้นนะครับเรามาแชร์กันครับ แชร์นะครับ กดคัดลอกลิงก์ครับ จัดการสิทธิ์อีกทีหนึ่งนะครับผม เหมือนเดิมครับเราจะให้ใครได้บ้างนะครับ สามารถส่งหาผู้คนที่รู้จักในอีเมลก็ได้นะครับ หรือเราจะให้เป็นลิงก์แบบที่ผมบอกเลยทุกคนที่มีลิงก์นะครับ กดเสร็จสิ้นครับ อันนี้ก็ไปวางได้เลยครับ จะส่งให้ใครทางเฟซทางไลน์อย่างนี้ได้เลยครับ คนที่มีลิงก์นี้ก็สามารถจะกดเข้าไปแล้วก็จะโหลดได้ทันทีนะครับผม กดดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ถ้ามีความเขาเรียกว่าอะไรไฟล์มันใหญ่มากนะครับ เขาก็จะถามประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆมั่นใจของคนที่ส่งมาให้เรานะครับ ก็กดดาวน์โหลดได้เลยครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราลองเปิดกันดู นะครับ ได้ไฟล์วิดีโอได้ไฟล์รูปด้วยนะครับ เพื่อนๆก็ลองไปดูนะครับ สามารถส่งไฟล์อื่นๆไม่ว่าจะเป็น WinRAR หรือไฟล์ zip นะครับทำงานแล้วส่งผ่านอันนี้ได้นะครับ ไปแนบกับอีเมลหรือ ส่งผ่าน LINE ส่งผ่าน Facebook อะไรได้หมดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ เป็นอีกวิธีการหนึ่งในการแชร์ไฟล์นะครับ ไม่ได้ใช้แค่โปรแกรม Send Anywhere อย่างเดียวนะครับ โปรแกรมนี้ก็ต้องรอรับโดยตรงนะครับ บอกเลขไปแล้วก็จะมีเวลานะครับ ต้องดาวน์โหลดทันทีอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้เราแค่แปะลิงก์ไว้เลยนะครับ ใครอยากโหลดก็โหลดโหลดเมื่อไหร่ก็ได้นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ ใครกำลังหาวิธีการส่งไฟล์อยู่นะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ คลิปนี้จบแล้วนะครับ ก่อนจะไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปในอนาคตนะครับ ขอบคุณมากครับ